ร้านนี้เลย Makai Açaí ให้แอบดูภายในนะคะ
งานเล็กๆแต่เราจะมาเลือกสีกัน
โอเค เป็นร้านเล็กๆที่เซ็นทรัลลาดพร้าว ใช่ เราจะมาเลือกสีกัน
เราจะมาเลือกสีกันเพราะว่า นี่
โอเค ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาซื้อสีกันแผนกสีอยู่ตรงไหน
แผนกสี เราเรียกพนักงานกันดีไหม
ใช่ลองถามพี่เขาดูนะ สี ซื้อสีอะค่ะพี่ โอเค อยู่ข้างใน
อ่ะ เราไปแผนกสีกัน
โอเคปะเราไปแผนกสีกัน อันนี้เราก็ได้ทำการเลือกโค้ดไปแล้วเนาะ มีดีไซเนอร์เลือกโค้ดสีไว้แล้ว
เราจะต้องไปที่
แล้วก็
TOA
TOA ใช่ TOA
ครับผม
ที่ TOA ค่ะพี่
ครับ ดูเป็นตัวไหนดีครับ
ทาภายในค่ะเอาเป็น
ครับ
เป็นผนังปูน
ผนังปูน
ครับ
ก็ต้องมีรองพื้นก่อน
ผนังปูน ใช้รองพื้นปูนเก่า
ใช่ก่อน
มีรองพื้นปูนเก่า
มีรองพื้นปูนเก่าและ
อันนี้ปูนานนานแล้วใช่ไหม
นานนานแล้วค่ะนานแล้วค่ะ
ปูนนานแล้วค่ะ
แล้วก็สี
ภายในนี่ดูเป็น
ดูราคลีน
ดูราครีม
ดูราคลีน
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
มันจะมีกึ่งเงาแล้วก็ด้าน
เอาด้านเอาด้าน
เอาด้านด้านเลยค่ะ
ด้าน
ด้านเลยค่ะพี่
ทีนี้คือตัวสเปคสี อยู่ในนี้เหรอ
มีเขียนอยู่ ดูหน้าที่เป็นของดิวไม่ใช่ของอันนี้ มีเขียนอยู่ นี่ไง
อ๋อ7157คือ
7157
ม่วง TOA
7157
หาแค่กรอกกี่ตารางเมตร
7157 ทาแค่จริงๆแล้วทาแค่ประมาณ15ตารางเมตร
ไม่ถึง
ไม่ถึงด้วยซ้ำก็คือนี้เผื่อแล้วสองด้านเออ
ประมาณ10 ตารางเมตร
ก็ใช้
ประมาณใช้ประมาณกี่ตารางเมตรครับ
แค่ประมาณ10ตารางเมตรอะค่ะพี่
10 ตารางเมตร
10ตารางเมตรนะครับ10ตารางเมตร ตารางเมตรก็ประมาณแกลลอนนึงก็พอครับ
แกลลอนหนึ่ง
ครับ เพราะว่าเราทาสองเที่ยว
ใช่
แกลลอนหนึ่งมันจะได้ประมาณทาสองเที่ยวจะได้15
ใช่ประมาณนั้นแหละ
ค่ะใช่
เป็นพวกนี้ และฟิล์มด้าน ครับผม
อ่าฮะแล้วกึ่งเงาคืออันไหนอะคะพี่
ถ้าเป็นกึ่งเงามันจะออกประมาณ พวกนี้ครับเนี่ยกึ่งเงาของดูราคีน
กึ่งเงาของดูแลคลีน
มันกว่านิดนึง
ใช่มันกว่ากันนิดนึงครับ
มันไปถ้าเป็นด้านเนี่ยมีขนาดเล็กสุดเท่าไหร่อะคะ
เล็กสุดมันไม่มีครับถ้าใส่ด้านจะมีใส่9 ลิตรเลยมันเยอะเกินไป
มันเยอะไปเยอะไป
อืมเยอะเกินไป
ใช่ครับ มันเยอะเกินไป
งั้นก็ต้องเอากึ่งเงาอะค่ะพี่
กึ่งเงาก็ได้
ครับ
ค่ะ
ครับผม แล้วก็ดูตัวรองพื้น
รองพื้นปูนเก่า
แต่รองพื้นปูนเก่า
มันเก่า อันนี้ใช้แค่นี้เดียวเหมือนกัน
ใช่ใช่นิดเดียวเหมือนกัน
ค่ะ ใช้แกลลอนก็พอครับ
ค่ะค่ะได้ค่ะ นี่เขาก็จะมีชาร์ตสีอยู่ตรงหน้าแผนก เราลองมาหาดีกว่าว่ามันมีโค้ดสีของเราโชว์อยู่ตรงนี้หรือเปล่านะคะ
นี่ค่ะต้องดูสีม่วง
สีม่วง
7157 7
7157 7157มีไหมอ่ะ
เราใช้7157จริงๆ
ไปต้องเปิดดูทีนึงสิ
7157จริงๆเผ็ด
ถ้างั้นขอดูใน Pantone นะคะ ซื้อสีทุกครั้งต้องขอเทียบดู
เดี๋ยวเราเล่าถึงความจริงดีกว่า
อ๋อโอเคค่ะ
ค่ะ
ขอดู Pantone ที่เป็นเล่มอ่ะพี่ Peck อยู่ข้างหลัง
นั่งโต๊ะดูตรงนี้
โอเคได้ค่ะ มามีโต๊ะให้นั่งดู ก่อนจะซื้อสีเนี่ยเราก็อยากจะเทียบอีกครั้งหนึ่งเพื่อความมั่นใจ
714 714นี่อันนี้นี้นี้7156 7155 7154 715 49นี่7157อันนี้
7157
ได้แล้ว
อันนี้ได้แล้ว สีของเราคืออันนี้นะคะ 7157เพจ8โอเค ถ้าอย่างนั้นโค้ดที่เราเลือกมาตามแบบเนี่ยมันโอเคถูกต้องแล้วเพราะฉะนั้นเราจะยืนยันการซื้อ
ถูกต้องแล้ว
ถึงเริ่มต้นจัดซื้อได้เพื่อความไม่ผิดพลาดนะคะ
เพราะความไม่ผิดพลาดเพราะเรื่องสีเป็นเรื่องสำคัญมากแล้วก็เรื่องสีที่บอกว่าเนื้อด้านกับเนื้อเงา
ใช่จะแตกต่างกันมาก
มีผลแตกต่างกัน
ใช่ แต่ทีนี้คือมันไม่มีแกลลอนใหญ่แล้วเราใช้งานแค่ประมาณแบบ 10 ตารางเมตร
นิดเดียวเราก็เลยใช้เงาไปก็ได้เพราะปกติเราจะใช้เนื้อด้าน
ใช่เลย ถูกต้อง ถูกต้อง แกลลอนหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอเค อันนี้คือสีแกลลอนหนึ่งนะคะกำลังอยู่ในเครื่องผสม
อันนี้คือเครื่องผสมสีอันนี้คือสีขนาด1แกลลอน
ใช่แล้ว อันนี้คือของเรา 7157
7157 ที่อยู่ในเครื่อง
ตามหน้าจอเลยครับ
ตามหน้าจอค่ะ ค่ะ โอเค
Super Shield A+ อันนี้ดูอันนี้ของเราอะ Semi Gloss ใช่ Semi Gloss กึ่งเงาใช่ก็ต้องดูตรงนี้
ของเราค่ะของเรา ทีนี้คือเดี๋ยวพี่เขาจะพยายามทำการผสมสีใช่ไหมผสมหัวเชื้อ
ใช่แล้วคือปกติเราจะซื้อ
หัวเชื้อสีลงไป
ใช่เราจะซื้ออันนี้เป็นเกรดสูงของ TOA คือ Duraclean A+ ไม่เคยใช้เกรดถูกกว่านี้เลย
ใช่เลย
นี่เขาก็ทำการผสมสีกึ่งเงาไง คืออันนี้คือเราซื้อสีกึ่งเงาที่เราบอกว่าซูมเข้าไปดูตรงนี้ ปกติถ้าเป็นปกติทั่วไปเราจะใช้สีด้านในงาน interior แต่พอดีงานนี้มันเล็กแล้วบังเอิญคือสีกึ่งด้านมันไม่มีกระป๋อง
โอ้นั่นออกมาแล้ว
มันไม่มีกระป๋องเล็กเราก็เลยซื้อกึ่งเงาไปใช้แทนตอนนี้เขากำลังผสมหัวเชื้อสี
นะเห็นไหมคะ มีหยดนั้นลงมาแล้ว
เราก็เห็นหยดมันลงไปแล้ว
โอ้
อันนี้เป็น รองพื้นปูนเก่า
อันนี้รองพื้นปูนเก่านี่อ่ะ
อ๋อเราพูดเก่าอะค่ะเป็นของ TOA เหมือนกัน
ใช่ครับผม Contact
TOA Contact
โอเค 1
Primer
Primer
แกลลอนพอดี
ครับผม
ค่ะ
โอเคค่ะทีนี้เดี๋ยวเราต้องซื้อเซตแปรงด้วยค่ะพี่
รอสักครู่นะครับ
ค่ะ
ซื้อเซ็ตแปรงทาสี
ใช่ซื้อเซตแปรงทาสีเนื่องจากงานนี้มีความพิเศษมากๆตรงที่พื้นที่งานมันเล็กเราก็เลยจะต้องให้พนักงานของเราเอง <laughs> เป็นผู้ดำเนินการ
เป็นผู้ดำเนินการแล้วเราก็จะถ่ายวิดีโอเอาไว้ว่าน้องแต่น้องเขาทาสีเป็นนะน้องในทีมเราเนี่ยเป็น
ใช่แล้ว
interior ที่ทาสีเป็น
ใช่
ซ่อมงานเป็นทำได้ทุกอย่างเพื่อเก็บงานให้เรียบร้อย
ทำได้ทุกอย่าง อันนี้ก็อยู่ในแผนกสีระหว่างรอนะคะ ก็ เดี๋ยวเราลองมาเดินดูกันดีกว่าว่าเขามีอะไรบ้างที่ไทยวัสดุนี้นะคะ
Super Matte
นี่ไงที่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าปกติแล้วถ้าเกิดว่าเป็นงานแบบทาไฟเบอร์ซีเมนต์ทาไฟเบอร์ซีเมนต์อะไรอย่างนี้เราจะชอบใช้สีด้านกันมากกว่าเนื่องจากมีพื้นผิวที่ปกปิด เนื้องานได้ดี กว่าผิวมันแล้วก็รู้สึกว่าสวยกว่าด้วยแต่ทีนี้คือเดี๋ยวเราลองดู โอ้อันนี้คือแผนกสีของเขานะคะโหก็มีสี มากมายทีเดียว โอ้เยอะมาก นี่นะคะเป็นวันที่ วันนี้นะคะเป็นวันที่2ของการก่อสร้างนะคะอันนี้คือเป็นทีมงานของเรา แล้วก็พี่ยาม ที่ไป เฝ้าอยู่
ที่เราเฝ้าดู
ร้านจะเปิดวันพรุ่งนี้ อันนี้ป้ายไฟติดเรียบร้อยแล้ว แล้วกำลังติดสติกเกอร์หลังร้านอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นดีไซน์ของเราที่ทำให้กับร้าน Makai สาขาอื่นๆด้วย ก็จะเป็นเคาน์เตอร์แล้วก็จะมีไม้ไผ่ อยู่ด้านหน้า ตอนนี้ทุกคนกำลังรอลุ้นสติกเกอร์
ปิดก็คือเอานี้ออก อะไรเออแล้ว มันมีปุ่มปิด